ต่อกันที่รายงานของคุณโสภณ เพชรแท้นะครับวันนี้เป็นนักฟุตบอลระดับลีกภูมิภาคอย่างณัฐพงษ์คำอักษร ชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ต้องสู้ชีวิตติดตามรายงานได้จากคุณโสภณ เพชรแท้ครับ
โน้ตครับวันนี้ออเดอร์เยอะหรือเปล่าครับ
วันนี้มีประมาณห้าเจ้าครับ
ห้าเจ้านะครับ
ครับ
ต้องไปส่งที่ไปรษณีย์เหมือนเดิม
ไปที่ไปรษณีย์ครับ
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะหรือเปล่าครับ
ลูกค้าก็มีมาประปรายครับ
ครับ
อ่า ไม่น้อยแต่ก็ไม่เยอะครับ
โน๊ต ณัฐพงษ์ คำอักษร ผู้เล่นทีมฟุตบอลสมุทรปราการ ยูไนเต็ดในลีกภูมิภาค รับออเดอร์สินค้าผลิตภัณฑ์กีฬา ที่เขารับมาขายและโปรโมททาง เฟซบุ๊ก ออกไปส่งกับลูกค้าทางไปรษณีย์ ในภาวะการแข่งขันเพื่อความอยู่รอดทำให้เขาต้องหารายได้เสริมเพื่อนำมาใช้จ่ายในครอบครัว แม้ว่าจะได้งานกับทีมฟุตบอลสมุทรปราการ ยูไนเต็ด แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นทำให้เขาต้องทำงานหนักทั้งการเป็นนักฟุตบอลและขายของ ก่อนหน้าที่จะมาลงตัวกับสมุทรปราการเองเนี่ย มีสัญญาอยู่กับลูกพ่อขุนยูไนเต็ด
ใช่ครับ
ครับแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
อ๋อ คือ เอ่อ เปลี่ยนสมาคมใหม่แล้วทาง
ครับ
ทางนโยบายของ ของสมาคมเนี่ย ทีมลูกพ่อขุนไม่ได้สิทธิ์ในการส่งทีม
อืม
ครับ ก็เลยถูกตัดสิทธิ์ถูกถูกตัดสิทธิ์ไปครับ
ครับ ครับแต่ว่าวันนี้โน้ตเองยังสามารถไปต่อได้
ครับ อ่า ถือว่าเป็นโชคดีครับที่มีทีมงานของ เอ่อ โค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิกับเอ่อ
ครับ
พี่ชายนะครับ น้าเหน่งไพโรจน์สง่าพลนะครับที่ที่
ครับ ครับ
ที่ เอ่อ ยังเห็นความสำคัญครับ แล้วก็ดึงมาช่วยทีมครับเพราะว่าอดีตก็เคยร่วมงานกันที่สมัยอยู่ไทยฮอนด้าเมื่อ
ครับ ครับ ครับ
เจ็ดแปด ปีที่แล้วครับอ่า
ครับ
สิบสอง ปีครับ
สองปีที่แล้ว
อ่า นับไป สิบสอง
ณัฐพงษ์วางแผนเอาไว้ว่าในวันที่เขาต้อง retire จากการเป็นนักเตะ สิ่งที่เขาจะสานต่อก็คือ การขายของทาง เฟซบุ๊ก เพื่อให้เกิดรายได้ และต่อยอดตัวเองสู่การเป็นโค้ชฟุตบอล นอกจากเสื้อรัดกล้ามเนื้อนอกจากถุงเท้ากันลื่นแล้วสินค้าอื่นๆ
ครับ สินค้าอื่นๆ
วางแผนไว้บ้างหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามานำเข้าอะครับ จากน้องชายก็คือเป็น เป็นแหวนติดกับโทรศัพท์มือถือ
ครับ
อ่า ซึ่ง ซึ่งยังไม่ค่อยมีในประเทศไทยครับ
ครับ
อาจจะ อาจจะขัด ขัดความรู้สึกหน่อย แต่ว่าพอใช้แล้วมันมีประโยชน์นะครับก็
ฮะ
เอ่อ ตอนนี้ผมเริ่มโปรโมทในเพจของตัวเองนะครับเริ่ม
ครับ
เริ่มจะมีลูกค้าที่เป็นเพื่อนที่รู้จักมาติดต่อบ้างแล้ว อย่างเงี้ยครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพง
ครับ ก็เรียกว่าทั้งหลายทั้งปวงที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อครอบครัว
ใช่ครับ
อายุตอนนี้ก็สามสิบสี่แล้ว
ครับผม
วางเป้าหมายกับการ retire ตัวเองกับวงการฟุตบอลหรือเปล่าครับ
อ่า จริงๆก็ตั้งใจว่าอีกสัก สอง ปีหรือ สาม ปีครับ แต่
ครับ
ด้วยสภาพร่างกายแล้วก็สภาพของ ของฟุตบอลเนี่ย ตอนนี้วัยรุ่นขึ้นมาเยอะ เราก็ต้องต้อง
ครับ
ต้องทำใจครับ
นักเตะคนนี้ณัฐพงษ์ คำอักษรยังคงยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อตัวเองและครอบครัวต่อไปมานะเพียรกล้าถ่ายภาพโสภณ เพชรแท้ nation tv รายงาน